อ้าว คลิปนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เตรียมเซอร์ไพรส์
หันหลังก่อนหันหลัง
น้ำหนึ่งนะคะ ว่าพี่ตังกับพี่กัมปูเตรียมแผนเซอร์ไพรส์น้ำหนึ่งว่า มีอะไรเซอร์ไพรส์น้ำหนึ่งนะหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ให้นะ
อ่ะ
หนึ่งสองสามหันไปดูข้างหลัง
อ่ะ มาดูสิ
มาดูมาดู
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้าง เฮ้ย ไหน อันนี้คืออะไรคะ
ไหนใส่ดูสิใส่ดูสิมีไฟด้วยเหรอ
เฮ้ยมีไฟด้วยเหรอ
มาใส่สิใส่
เออ
ใส่ใส่
ไหน
ไหนลองใส่สิไหนลองตบอย่างนี้สิ ตบ อย่างนี้ตบอย่างนี้เอา
อ้าวแล้วชุดนักเรียนชุดนักเรียนด้วย น้ำหนึ่งจะขึ้นอนุบาล2แล้วมีชุดนักเรียนมาอีก 2ชุดนะคะ
ดูสิ น้ำหนึ่งลองใส่สิ น้ำหนึ่งใส่สิ
ใส่สีเนี้ย
โอเค
ลองใส่ดู
ดีใจไหมอ่ะรีวิวก่อนรีวิวก่อนน้ำหนึ่งน้ำหนึ่งโชว์ก่อน น้ำหนึ่งโชว์ก่อน
<laughs>
พอดีไหมโอ้ใหญ่ไป
ตบสิตบ
ไม่เป็นไรหรอก อาจจะต้องไปใส่คู่เดิมเลยอันนี้20เท่าไหร่ตังหนูนี่28คู่เดิม 27
อ๋อบอกยังไม่อยู่สื่อบ่เอา
อันนั้นดีใจไหมคะ ถูกใจไหมคะ ถูกใจไหม
มันมีไฟด้วยข้างนี้
ก็เดินสิเดินอย่างนี้
เหรอคะ โอเค ไปนอนได้ทีนี้
ไหนลองใส่สิ